สูตร 2 ตัวบน รัฐบาลไทย 16 กันยายน 2568 ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้มาดูสูตร 2 ตัวบนรัฐบาลไทยนะครับ และนับชุดสรุปแนวทาง ในทางนี้นะครับ มาดูตัวเลขงวดที่แล้วก่อนนะครับ สำหรับ 2 ตัวบนรัฐบาลไทยที่ออกงวดที่ผ่านมานะครับ 56 ในชุดนี้ไม่เข้านะครับ มาดูสูตรที่ 1 งวดที่ผ่านมานะครับ ออก 56 หลุดนะครับ สำหรับสูตรที่ 1 ต่อมาสูตรที่ 2 งวดที่ผ่านมานะครับ ออก 56 สูตรนี้ก็หลุดนะครับ สำหรับสูตรที่ 2 ก็ในงวดที่ผ่านมาไม่มีสูตรที่เข้านะครับ มาดูสูตรใหม่ที่อาเตรียมมาในวันนี้นะครับ สูตรที่ 1 สถิติ 8 งวดต่อเนื่องนะครับ เริ่มในงวดแรกเป็นเลข 7 เลข 8 เลข 9 ออก 09 เข้าในเลข 9 นะครับ ต่อมาเข้าในเลข 5 ต่อมาเข้าในเลข 9 ต่อมาเข้าในเลข 6 ต่อมาเข้าในเลข 2 นะครับ ต่อมาเข้าในเลข 5 แอดจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างวันนี้นะครับ ใช้ข้อมูล 3 ตัวบนและ 2 ตัวล่างรัฐบาลไทยในการคิดนะครับ ใช้หน่วยบน 2 ครั้ง บวก 10 ล่าง 2 ครั้ง และบวก 1 คงที่นะครับ ได้ 2 บวก 2 บวก 5 บวก 5 และบวก 1 คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ 15 ในเลข 5 บวก 1 แต้มได้ 6 บวก 1 แต้มได้ 7 ในเลข 5 เลข 6 และเลข 7 นะครับ ผลออก 65 เข้าในเลข 6 และเลข 5 นะครับ ต่อมาทำให้ดูเป็นตัวอย่างวันนี้นะครับ ได้ 5 บวก 5 บวก 6 บวก 6 และบวก 1 คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ 23 ในเลข 3 เลข 4 และเลข 5 นะครับ ผลออก 56 เข้าในเลข 5 นะครับ ต่อไปจะเป็นในงวด 16 กันยายนนะครับ ได้ 6 บวก 6 บวก 3 บวก 3 และบวก 1 คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ 19 ในเลข 9 เลข 0 และเลข 1 นะครับ รอผล 16 กันยายน 2568 นะครับ สำหรับสูตรที่ 1 เลข 9 เลข 0 และเลข 1 นะครับ ต่อไป มาดูอีกสูตรนะครับ สูตรที่ 2 สูตรใหม่ สถิติ 6 งวดต่อเนื่องนะครับ เริ่มในงวดแรกได้เลข 8 เลข 9 เลข 0 ออก 92 เข้าในเลข 9 นะครับ ต่อมาเข้าในเลข 6 ต่อมาเข้าในเลข 2 ต่อมาเข้าในเลข 2 นะครับ และจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างวันนี้นะครับ ใช้หลักร้อยบวกหน่วยบน 2 ครั้ง บวก 10 ล่าง และบวก 9 คงที่นะครับ ได้ 8 บวก 2 บวก 2 บวก 5 และบวก 9 คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ 26 ในเลข 6 ในเลข 6 บวก 1 แต้ม ได้ 7 บวก 1 แต้ม ได้ 8 ในเลข 6 เลข 7 และเลข 8 นะครับ ผลออก 65 เข้าในเลข 6 ต่อมาทำให้ดูเป็นตัวอย่างวันนี้นะครับ ได้ 8 บวก 5 บวก 5 บวก 6 และบวก 9 คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ 33 ในเลข 3 เลข 4 และเลข 5 นะครับ ผลออก 56 เข้าในเลข 5 นะครับ ต่อไปจะเป็นในงวด 16 กันยายนนะครับ ได้ 3 บวก 6 บวก 6 บวก 3 และบวก 9 คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ 27 ในเลข 7 เลข 8 และเลข 9 นะครับ รอผล 16 กันยายน 2568 นะครับ สำหรับสูตรที่ 2 ได้เลข 7 เลข 8 และเลข 9 นะครับ มาดูตัวเลขสรุปในวันนี้นะครับ เด่นบนแอดให้เลข 8 นะครับ สูตรที่ 1 จับคู่ สูตรที่ 2 ได้ 97 98 99 07 08 09 17 18 และ 19 นะครับ เด่น 8 ได้ 98 08 และ 18 นะครับ รอผล 16 กันยายน 2568 นะครับ และรับชุดสรุปแนวทางในทางนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ